สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่2ข้อ 33ถึง36นะครับผมได้ให้หัวข้อวันนี้ว่าอ้างถึงพระสัญญาเรื่องพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าเหตุฉะนั้นเมื่อทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นอยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าและครั้นพระองค์ได้ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญาพระองค์ได้ทรงเทฤทธิเดชนี้ลงมาดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็นแล้วเหตุว่าท่านดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์แต่ได้ทรงกล่าวไว้ว่าพระเจ้าตรัสกับองค์พระเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งขวามือของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของเจ้าอยู่ใต้เท้าของเจ้าเหตุฉะนั้นให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งปวงทราบแน่นอนว่าพระเจ้าทรงยกพระเยซูนี้ซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนทรงตั้งขึ้นเป็นทั้งองค์ผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับท่านเปโตรได้อ้างจากพระคัมภีร์สดุดีบท110ในข้อที่1ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าเองนั้นทรงอ้างเรื่องนี้มาก่อนตอนที่พระองค์ได้เทศนาให้กับพวกฟาริสีฟังพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตั้งคำถามว่าพระเยซูจะเป็นเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไรในเมื่อพระเจ้าได้ตรัสจากสดุดีบท110ข้อที่1บอกว่าพระเจ้าตรัสกับองค์ผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าจึงตรัสนะฮะในพระคำของพระเจ้าว่าถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์ผู้เป็นเจ้าท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดอย่างไรได้ดังนั้นเองเนี่ยนะครับสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสนั้นพระองค์ได้อ้างจากคำตรัสจากพระคัมภีร์ตอนเดียวกับสาวกและเมื่อสาวกอธิบายข้อนี้ท่านได้กำลังกล่าวว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ใช่เป็นมนุษย์แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งดาวิดเองนั้นได้กล่าวถึงพระองค์อย่างนั้นว่าพระเจ้าตรัสกับองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปนะครับเมื่อพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งหมายความว่าพระองค์ทรงทำลายศัตรูในข้อ35จนกว่าเราจะทำลายศัตรูอยู่ใต้เท้าของเจ้าซึ่งหมายถึงศัตรูคือความตายศัตรูไม่ใช่คือพวกโรมันอย่างที่สาวกเข้าใจมุมมองของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างฟ้ากับดินนะฮะเนื่องจากว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำให้เขาเข้าใจเมื่อก่อนเขาเข้าใจว่าศัตรูคือพวกโรมันแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าศัตรูนั้นก็คือความผิดความบาปและความตายนะครับพระเยซูถูกตรึงบนกางเขนนั้นทรงเป็นผู้เป็นเจ้าอันที่สองครับสิ่งที่ท่านอ้างคือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นและฤทธิเดชที่ได้มานั้นถูกเทลงมาอย่างเขาทั้งหลายในข้อที่33ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าถูกรับขึ้นไปและพระองค์เนี่ยเมื่อพระองค์ทรงประทับอยู่ทางขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วพระองค์ก็เทฤทธิเดชของพระองค์ลงมาหลายคนสนใจเรื่องการรับฤทธิเดชจากพระเจ้าจนลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมจำนนกับพระเจ้าครับก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเทฤทธิเดชของพระเจ้าลงมาไม่ใช่อยู่ดีๆพระองค์เทลงมาแต่เนื่องจากสาวกยอมจำนนกับพระองค์ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อเราพูดถึงการที่พระองค์เทฤทธิเดชของพระองค์ลงมามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกสาวกอธิษฐานขอต่อพระองค์แต่พวกเขายอมจำนนกับพระองค์นะครับและเมื่อพระองค์เทฤทธิเดชลงมาสังเกตนะครับว่าวิธีการของพระองค์ในตอนนี้แตกต่างจากที่พวกเขาได้เคยเห็นมาก่อน สมัยตอนที่พระเยซูอยู่ในโลกนี้เมื่อพระองค์เทฤทธิเดชของพระองค์ลงมาพระองค์ก็จะรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ทรงทำอัศจรรย์ต่างๆนะครับแต่ตอนนี้ฤทธิเดชของพระองค์ทำให้พวกเขาพูดภาษาต่างๆมากมายจนคนเหล่านั้นได้เชื่อวางใจในพระองค์ฤทธิเดชของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายในแต่ละคนนั้นมีในรูปแบบที่แตกต่างกันครับดังนั้นเองพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพร้อมทานฤทธิเดชให้กับเราแต่ฤทธิเดชของเราอย่าไปจำกัดพระองค์ด้วยความคิดของเราครับเพราะในฤทธิเดชของพระองค์นั้นมาในหลายรูปแบบทีเดียวดังนั้นเองท่านเปโตรได้อ้างถึงพระสัญญาเรื่องพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ผู้ถูกตรึงเป็นผู้เป็นเจ้าและพระองค์ผู้ทรงเป็นขึ้นโดยฤทธิเดชนั้นจะประทานฤทธิเดชให้กับเราทั้งหลายเดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถรับฤทธิเดชจากพระองค์เพราะพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตายแล้วพระเจ้าอวยพรครับ